สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะฮะสั้นๆนะครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะแชร์ให้ฟังก็คือว่า ผมไปได้ข้อมูลนะฮะมาจาก คลิปหนึ่ง ที่แชร์ในโลกโซเชียลนะครับใน Facebook เนี่ยนะครับเขาบอกว่าผลสำรวจ เพื่อเกษียณของคนไทยเนี่ยนะฮะ มีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะที่ออมสำเร็จ ที่เหลือเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าออมไม่สำเร็จดีกว่านะครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจมากกว่า หรือสิ่งที่ ควรจะต้องคิดไปไกลกว่านั้นก็คือว่าซึ่งบ้านเราไม่ได้คิดกันนะฮะว่าคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยที่ออมสำเร็จเนี่ย เขาอาจจะไม่มีความสุข นะฮะหลังเกษียณ นะฮะ เชื่อไหมนะฮะฝรั่งเขามีคำเรียกคำหนึ่งเขาเรียกว่า Decumulation Paradox นะฮะ ผมบังอาจแปลเป็นไทยว่าความย้อนแย้ง จากการถอนเงิน นะครับหมายความว่าไงครับมันหมายความว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนที่เกษียณทุกคนที่มีเงินกองทุนเกษียณเนี่ยนะครับเขาก็คงอยากจะมีความสุข หลังเกษียณด้วยการใช้เงินที่เขาเก็บมาค่อนชีวิต แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่าคนกลุ่มนี้ ไม่ถอนเงินออกมาใช้นะหรือว่าใช้เงินน้อยกว่าที่ควรจะเป็น อาจจะเป็นเพราะ กลัวเงินหมดนะนั่นแน่นอนอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นเพราะอยากจะมีเหลือเป็นมรดกให้กับลูกหลาน อะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นเรื่องที่ น่าประหลาดใจถึงขนาดที่ว่ามีงานวิจัยเนี่ยพบว่า คน ที่เกษียณแล้วนะฮะที่มีเงินเนี่ยนะฮะเมื่อถึงวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขารวยขึ้น เมื่อเทียบกับวันที่เขาเกษียณนะรวยขึ้นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจนะฮะ นักเศรษฐศาสตร์ของอเมริกาเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Decumulation Paradox นะซึ่งเรื่องแบบนี้ บ้านเราก็เป็นครับเชื่อไหมครับว่าเป็นนะฮะบ้านเราก็เป็นเพียงแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะว่าเราจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ นะซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มที่ มีเงินหรืออาจจะเรียกว่าพอมีเงินเนี่ยว่าทำยังไงเขาถึงจะ กล้าใช้เงิน นะฮะเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองในวัยเกษียณนะครับในวัยหลังเกษียณนะเป็นเรื่องที่ต้องฝากไว้ซึ่งผมเองเนี่ยก็มี องค์ความรู้นะฮะ ที่ผม เอ่ออ่านมาจาก ศึกษาและค้นคว้าและอ่านมาจาก อเมริกานะครับ อเมริกาเขาเรียกว่า Retirement Literacy นะครับก็ผมก็ ยินดีที่จะ แบ่งปันนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะฮะ ทักเข้ามาก็มาฟังผมบรรยายประมาณสามชั่วโมงนะครับพร้อมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะวางแผนเกษียณให้ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็ยังจะแจก Excel ไฟล์นะฮะไฟล์ Excel นะเพื่อเอาไว้ใช้ สร้างตารางถอนเงินหลังเกษียณนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่ใกล้เกษียณนะครับ นะฮะก็ทักมาครับขอบคุณครับ